สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับวันนี้นะครับ adpok ก็พามาจัดสเปคคอมประกอบตู้ปลาสวยๆกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับคอมประกอบตู้ปลาเนี่ยงบนะครับไม่แพงมากนะในส่วนของรายละเอียดต่างๆครับผมสามารถกดดูใต้คลิปได้เลยนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ได้แพงมากเหมือนกับสเปคคอมตู้ปลาที่ผมพามาประกอบที่จากที่ผ่านมาใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเนี้ยเราใช้เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็เมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัดในส่วนของไฟเลี้ยง เมนบอร์ดตัดในส่วนของไฟเลี้ยงการ์ดจอ อาร์ จี บี ออกไปมันก็จะ save งบได้หลายพันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพามาอธิบายกันนะครับว่าสเปคที่ป๊อกพามาประกอบพามาจัดสเปคคอมวันนี้มีอะไรกันบ้างผมถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อกด้วยนะครับโอเคในส่วนของ ซี พี ยู นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยครับผม Ryzen ห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับมีหก core สิบสอง thread เทียบเท่ากับ ไอ ห้า นะครับผมแต่ถ้าใครที่มีงบหน่อยผมเน้นปั่น frame rate สูงๆเนี่ยไอตัว ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ก็ยังทำได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าใครมีงบน้อยลงมาหน่อยตัวนี้ก็น่าสนใจนะผมผมได้ลองเล่นเกม Warzone สอง ปรับสุดแล้วสบายครับผม FiveM ปรับสุดสบายครับสามารถเล่นเกมได้หลายเกมเลยแล้วก็ในส่วนของการตัดต่อก็ทำได้ดีนะครับเพราะว่ามีหก core สิบสอง thread สามารถ render วิดีโอได้ไวมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถเปิดทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างสบายๆเลยนะครับอนาคตตัวนี้ก็ยังสามารถอัปเกรดได้เพราะว่าเราใช้เป็นเมนบอร์ด เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ เอ็ม นะครับตัวนี้รองรับการใส่ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ห้าพัน Series ด้วยนะผมอนาคตอยากเปลี่ยนเป็น ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ก็สามารถใช้ได้นะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดเลยนะครับแล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้ใส่ SSD เอ็ม ทู ได้นะผมก็เป็นเมนบอร์ดเริ่มต้นแต่ก็คุ้มค่าต่อการเอาไปอัปเกรดในอนาคตนะครับต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นแรม สิบหก กิก bus สามพันสองร้อยนะผมเป็นไฟ อาร์ จี บี สวยงามอีกด้วยนะครับแล้วก็แรม สิบหก กิกเนี่ยเหมาะมากๆเลยครับผมกับการเล่นเกมในปัจจุบันนี้เพราะเกมในปัจจุบันนี้มันค่อนข้างกินสเปคเลยนะครับถ้ามีแรมที่เยอะการเล่นเกมก็จะลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแล้วก็ frame rate ไม่ค่อยตก frame rate ไม่ค่อยกระชากนะครับผมเพราะว่าอย่างบางเกมอย่างเช่น FiveM เนี่ยถ้าเรามีแรมแค่แปดกิกนะครับเวลาเราเล่นเกมนะครับ frame rate อาจจะมีกระตุกอาจจะมีกระชากนะครับผมแต่ตัวนี้คือเป็นแรม สิบหก กิกเลยผมหายห่วงในเรื่องของการที่เฟรมจะกระตุกเฟรมจะกระชากเลยครับผมจะเจอแบบน้อยมากๆนะครับต่อมาในส่วนของการเก็บข้อมูลนะผมเป็น SSD เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับก็เก็บเกมได้หลายเกมเก็บไฟล์ได้หลายไฟล์โหลดเกมไวอัปเดตเกมไวอัปเดตโปรแกรมไวมากๆเลยนะครับผมในส่วนของ power supply นะผมก็เป็นตัว หกร้อย วัตต์นะครับมีมาตรฐาน แปดสิบ พัทจ่ายไฟให้เพียงพอต่อเครื่องนี้แล้วก็มีมาตรฐานประหยัดไฟด้วยนะครับผมอนาคตสามารถเปลี่ยนการ์ดจอเปลี่ยน ซี พี ยู ได้โดยยังใช้ตัวเดิมนะครับแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้เพิ่มเติมนะครับก็คือ เคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะผมเคสคอมตู้ปลาเนี่ยถ้าเดิมๆนะครับมันจะไม่ได้แถมพัดลมด้านล่างสามตัวนะครับต้องซื้อเพิ่มนะครับเพิ่มงบจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้าร้อย บาทแล้วแต่รุ่นแล้วต่อแล้วแต่ช่วงราคานั้นๆด้วยนะครับก็ดูสวยงามนะครับผมในส่วนของ รายละเอียดคอมตู้ปลานะครับผมรีวิวแยกไปแล้วนะครับ สามารถไปดูคลิปแยกได้เลยนะครับผมว่าคอมตู้ปลาเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะครับผมปรับโหมดไฟแบบไหนได้บ้าง ในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบเกมล้วนๆเลยนะผมใครดูแล้วชอบอยากสั่งประกอบแบบนี้มีงบเท่าไหร่อยากได้แบบไหนสามารถทักมาปรึกษาได้เลยนะครับผมอยากเพิ่มออปชั่นไฟ อาร์ จี บี ที่ไฟเลี้ยงเมนบอร์ดอยากเพิ่มออปชั่นไฟ อาร์ จี บี ที่ไฟเลี้ยงการ์ดจอสามารถบอกได้ หรือว่าอยากเปลี่ยน ซี พี ยู เป็นตัว Intel ก็บอกได้ อยากเปลี่ยนการ์ดจอเป็นค่าเขียวก็บอกได้นะผมร้าน adpok มือหนึ่งทุกชิ้นนะครับผมถ้าซื้อไปแล้ว สิบสี่ วันของมีปัญหานะผมผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างรอเคลมลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้แล้วก็ร้าน adpok เนี่ยรับดิสช็อปแล้วนะครับผมรับ Shopee SPayLater แล้วนะครับถ้าสนใจแบบไหนสามารถทักมาสอบถามทักมา inbox ได้เลยนะครับผมเอาละครับเครื่องนี้จะเร็วแรงแค่ไหนเราไปรับชมกันเลย